อ่ารอดู เขาจะให้กินไหม <laughs> นี่อะไร เนี่ยค่ะ ผลบวบ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นแตง แล้วก็จะ ใบกะเพรา อันนี้ได้กินไหมอ๋อแตงกำลังออกลูกแล้ว กำลังคิดว่าจะถอนออกอยู่พอดีเลย อ้าว ได้กินอยู่นะเนี่ย ดูสิ แตงเนี่ย Yes honey อ่าฮะ โอเค honey Melina pick up cucumber. Oh, come on, mommy throw for you, okay? Pick up Melina. Oh, sorry. Be good, okay? <laughs> โยนแตงให้ กาวเก็บเอาพริกหน่อยเลย เผ็ดคัก เม็ดเล็กๆเนี่ยแม่ เผ็ดนักเผ็ดหนา มะเขือเทศกำลังออก อ่า ผลละ ออกดอก ออกผล เนี่ยใบหักหมด ลูกเห็บตกใส่ ใบเขาหัก ลูกเห็บตกใส่ Yes honey. เราจะลิใบเขาออกนะทุกคน เพราะว่า เราไม่กล้ากินเนาะ ไม่กล้ากินไม่ใช่อะไรนะ คือจะมีแบบพวกไข่หนอนใช่ป่ะ หนอนผีเสื้อ เราก็จะเด็ดออกนะ เราไม่อยากเห็นตัวหนอน <laughs> มากินใบให้เราเห็นแล้วแบบว่าเรากลัวหนอนไม่ใช่อะไร เรานะกลัวหนอน เราก็เลยไม่อยากให้แบบว่า ให้มันมีตัวหนอนแบบ จะเป็นหนอนผีเสื้อก็ช่าง เรากลัว เราจะเด็ดลิใบเขาออกนะ Be good, okay? What you want, honey? What you want? Just wait, okay? I come pick you up, okay? อ่าลายตาหน่อยนะทุกคน จะลายตาสักหน่อยนะ ลูกสาว อ้าว ผักชีของเรา แห้งละ เหลือเมล็ดนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บเมล็ดของเขา เมล็ดของเขานี่ ถ้าโปรยลงไปก็เกิดอีกนะ แล้วผักชีเนี่ยจากเมล็ดนะคะ เกิดจากเมล็ดที่แห้งแล้วร่วงลงกับพื้นนี่เราจะ เดี๋ยวเราจะโรยใส่กระถางเนาะ เพื่อที่แบบว่าเขาจะได้ขึ้น ที่โรยใส่กระถางอะ โอ้ Yeah, just wait แป๊บ โรยใส่นี้ โรยใส่กระถางไว้ ให้เขาขึ้นมาอีก ยิ่งเขาโดนอากาศหนาวเขายิ่งขึ้นดี Yes, honey. Yeah, stick in here. Why not?
I sticky hair in my hair.
Mm-hmm. Be good.
Okay.
Okay, bye. Go get your shoe. มา
Go to my shoes.
Oh, you get you go get your shoe and you come back, okay? Go get your boot, okay?
Okay. Okay.
I saw your boot in the box. You get your boot, okay? And you come back, okay? Good girl. Okay. The door open for you here, okay? เมล็ดของเขา Yeah.
Mommy, where my boot?
Okay. I'm change for you, okay? เมล็ดของเขานี่เราจะเอาไปใส่ลงในกระถางนะคะ เพื่อที่ว่า เอ่อ